Lexus LX สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลขนาด ห้าสิบ มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัวบอลเมาส์ตัวนี้สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับถอดได้ เหลือแค่บริเวณตรงนี้ ชุดปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟเจ็ด pin นะครับ ติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟพามาติดหมดนะครับ หยุดเจ็ดสีนะครับ แข็งแรง อ่านี่นะครับ ชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับ Lexus LX สี่เจ็ดศูนย์ ขอบคุณครับ